นี่ปืน ลูกซอง
เมทาวีหรือแมทโคจออนเจ้าพนักงาน sheriff หรือผู้ช่วยนายอำเภอแห่งที่ว่าการเชอริทอสเขตลอสแองเจลิส
แล้ว ก็บอล กัน ยิง
ต้องตรวจสอบอุปกรณ์และอาวุธให้พร้อมก่อนออกปฏิบัติงานทุกครั้ง
จะทำอะไรกัน นะครับ เดี๋ยวเขามีปืนแล้วก็
ในคลังสรรพาวุธของสถานี
อันนี้ตัวนี้ใช้บ่อย เดี๋ยว
อาวุธพิเศษนอกเหนือจากอาวุธประจำกาย รวมทั้งอุปกรณ์การทำงานของ sheriff
มีเลเซอร์ทุกอย่างมีไฟฉายก็มี
จะถูกจัดเตรียมในลักษณะพร้อมใช้งานเพื่อให้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แห่ง
แล้วก็มีปืนไฟฟ้าตัวนี้เราใช่ไหม
LA เลือกนำไปใช้ตามสถานการณ์และหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
แล้ว ฉีดโดนหน้าโดนตาแสบแล้วก็ไอแล้วแบบหายใจไม่ออก มี Express Extra ข้างหลังสองข้างบนข้างหน้าสองอันสมมติท่านี้หมดแล้วก็มีข้างหลังอีกสองอัน
ขณะที่คิดฉัตรประภาชัยผู้ช่วย sheriff แห่งลอสแองเจลิสอีกคน วันนี้ได้รับมอบหมายทำหน้าที่คู่หูร่วมออกปฏิบัติหน้าที่กับแมท กำลังตรวจสอบความเรียบร้อยของรถสายตรวจเพื่อให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ โดยเฉพาะรถสายตรวจพิเศษปราบปรามอาชญากรรมคันนี้ที่พวกเขาใช้งานอยู่เป็นประจำ
เขาพวกนี้เป็นรถแก๊ง unit จะจับแก๊งหรือจับ special problem อย่างเดียวเพราะว่า ขับไปเนี่ยคนเขาไม่เห็นว่าเป็นรถตำรวจ วันที่ผมจับยาได้ก็เอารถคันนี้ออกไป กว่าเขาจะเห็นก็ช้า too late แล้วก็จับได้ เราเป็นตำรวจเนี่ยเราต้องขับรถเราต้องฟังวิทยุสองเครื่องใช่ไหมเครื่องนี้ก็ขึ้นบนรถเราต้องดูคอมพิวเตอร์ไปด้วย คอมพิวเตอร์แล้วกดคอมพิวเตอร์ไปด้วยแล้วเราก็ต้องหาคนร้ายไปด้วยแล้วก็ต้องดูซ้ายดูขวาด้วย พวกนี้พอไปนานๆแล้วมันจะเป็น มันเกิดขึ้นมาเองแบบนิ้วเนี่ยจะไปเองไปหมด โอเคเดี๋ยวอธิบายการจับคนร้ายที่อเมริกานะครับคือว่า ไม่เหมือนกับที่เมืองไทยครับมันก็จะมีแหล่งของมันว่า จะจับต้องไปตรงไหน เราจะขับไปเรื่อยๆแล้วเราจะรู้เลยพอเราทำเมืองไหน คือว่าขับไปอย่างเงี้ยถ้าเราจะหาคนจับใช่ไหมครับเราจะต้องดูว่า จะหยุดรถเขายังไงเขาจะ
มีความผิดอะไร
ขับ ขับรถเร็วไป stop sign ต้องหาหยุดเขาให้ได้อยู่ดีๆหยุดเขาเลยไม่ได้
อย่างผมไปกับคุณแม่เนี่ยคุณแม่ก็จะบอกเบอร์ทะเบียนรถผมว่าที่จะตรวจว่าเบอร์อะไรฮะ
กดเนี่ย อย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเป็นรถขโมยมาเขาก็จะบอกเลยว่ารถขโมยเขาจะเขียนว่า
รถขโมยก็คือ
stolen car พี่รันรถคันนี้ 6 George Robert X-ray
Quarter
เราจับคนร้ายตรงนี้ได้หลายคน
เดี๋ยวถ้ามีอะไรรออยู่ในรถนะครับอย่าออกมานะถ้าเกิดอะไรขึ้นนั่งในรถ
ความผิดปกติที่ตรวจสอบได้ทันทีจากฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงในระบบคอมพิวเตอร์ของรัฐ รวมทั้งระบบการสื่อสารผ่านห้องวิทยุทำให้เจ้าหน้าที่ทุกนายมีสิทธิ์เรียกตรวจสอบรถต้องสงสัย หรือบุคคลต้องสงสัยได้ทันที ภายใต้หลักการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
นี่ส่ง location
เวลาเราหยุดรถแล้วเนี่ยเราต้อง ทำเป็นล็อกไว้นะครับว่าเราหยุดรถคันนี้ที่ไหนเหตุผลอะไรนะครับ
อันนี้เพราะอะไร
เพราะว่าเขา ทะเบียนรถนะครับขาดตั้งแต่ปี 08 ครับ แต่ปรากฏว่าเขาบอกเขาเพิ่งต่อวันนี้เอง
แม้ข้อมูลจะเป็นสิ่งสำคัญ แต่สัญชาตญาณและประสบการณ์คือสิ่งจำเป็นที่นำมาใช้ได้ในเกือบทุกสถานการณ์ แม้หลายครั้งจะดูเหมือนการจับผิด แต่นี่คือมาตรฐานของหน้าที่ผู้รักษากฎหมายทุกนายในอเมริกาต้องปฏิบัติ
ครับรถรุ่นนี้เป็นรถที่ขโมยง่ายที่สุด Toyota Camry รุ่นนี้ครับที่กดทะเบียนนะ
เบอร์
มันต้องมีอะไรผิดนะครับ เดี๋ยวจะลองหยุดรถคันนี้นะครับ เพราะว่า look so good
มันกลัวมันมองซ้ายมองขวา
คนเนี้ย เดี๋ยวดูมีไฟเบรกว่าเนี่ยพอเนี้ยเรารู้ว่าเราหยุดรถคันนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราต้องหาวิธีว่าโอเครถคันนี้ผิดตรงไหน คือว่าไฟจะแตกหรือว่าทะเบียนจะขาดหรือว่าไฟทะเบียนขาดทุกอย่างเนี่ยหยุดได้หมด ตอนนี้เราก็ต้องหาวิธีที่หยุดรถคันนี้ให้ได้ ไม่นั้นเราก็หยุดไม่ได้ คือว่ารถเนี้ยโอเคไฟเบรก third brake light ข้างบนไฟสีแดงข้างบนขาดนะครับ ก็ จะลองหยุดเขาดู แล้วเดี๋ยวจะลองคุยเขาดู ก็เรียกเขาหยุดแล้ว เปิดไฟพอเปิดไฟเขาก็หยุด นี่พวกนี้ต้องระวังให้ดี
Hey, put your hands up. Yeah, just relax. Put your hands up.
ความจำเป็นที่พวกเขามีโอกาสเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเสมอ ทำให้ระหว่างปฏิบัติงาน เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องเอาจริงเอาจังและเข้มงวดอยู่ตลอด เรียกได้ว่าเกือบทุกวินาทีของการทำงานปราบปรามอาชญากรรม ชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งความเป็นความตาย
พี่คิดเขาจะรอ สมมติถ้าน้องมาสองคนคนคนนั้นก็จะยืนรอว่า ยืนดูว่าคนนี้จะทำอะไรในรถเปล่าหรือว่าจะหยิบปืนจะหยิบของมาทิ้งหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่กลับมาในรถ นอกจากผมจะเรียกเขาบอกว่าเอ้ย come back here แล้วกดไปปึ้งเนี่ยจะรู้แล้วว่าหมายจับส่งมาจากไหน มาจากไหนหรือว่าหมายจับเท่าไหร่ แล้ว ศูนย์เขาจะบอกเลยว่าศูนย์ที่มีหมายจับศูนย์เขาจะบอกเลยเขาจะถามว่า you okay เปล่า
Quarter Sector 5 and 3, head up to Sector 6.
ห้องใต้ดินในสถานีเชลิตอส
คนร้ายมาได้เนี่ยเราต้อง
คือสถานที่ที่นำตัวผู้ต้องหาที่ควบคุมตัวมาได้มาทำประวัติฝากขังพร้อมนำหลักฐานลงบันทึกเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
มาเข้าใน
ทุกอย่างที่นี่ต้องได้รับการรักษาความปลอดภัยอย่างสูงสุด
นี่ก็เวลาเข้ามาเนี่ยจะสังเกตเขาจะ มีห้องน้ำนะครับอย่างในตัวมีโทรศัพท์แล้วเราก็มี ให้เขาโทรเพื่อต้องการที่จะขอ ประกัน bail review คือเราจะตั้งค่าประกันไว้เพราะว่าเราจะมีสมุดเสร็จแล้วเขายังจะ ขออุทธรณ์อะไรเนี่ยก็โทรหาอุทธรณ์ได้นะครับเราให้เขาโทรศัพท์สามครั้งนะครับ3เบอร์นะครับ
นี่คืออาหารของ inmate ก็คือว่า เขาได้กินอันเนี้ย นี่คือมื้อหนึ่ง ถ้าคนมาติดคุกที่อเมริกานะครับอย่ามาติดนะครับ อย่ามาติดถ้าคุกที่อเมริกาดีครับเพราะว่าจะได้กิน ขนมปังแล้วก็peanut butter แล้วก็ส้มแล้วก็แครอทแค่นั้นหนึ่งมื้อ แล้วก็แค่นั้นนะครับไม่มีส้มตำไม่มีข้าวเหนียวหมูย่างนะครับ
ภารกิจการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ช่วยเชอริฟอยู่ในการบังคับบัญชาตรงจากสำนักงานผู้รักษากฎหมายเขตปกครองลอสแองเจลิสหรือเรียกง่ายๆว่านายอำเภอ
คือรองแล้วก็ผู้ช่วย
ซึ่งปัจจุบันพัฒนาเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบการปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่หัวเมืองต่างๆที่ยังไม่มีการจัดตั้งกำลังตำรวจในนครลอสแองเจลิส ปัจจุบันมีกองกำลังเชอริฟกระจายตามเมืองต่างๆเพื่อรักษาความปลอดภัยและพิทักษ์สันติราษฎร์กว่า 10,000 นาย
คือถนนเห็นถนนไหมครับ
Pinitkarnt ตุลาชมรายงานจากนครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา